โครงการโรงเรียนสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพและสุขภาวะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมทางกาย โรงเรียนบ้านขวาวโค้ง โรงเรียนบ้านขวาวโค้งตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบ คน โดยการนำของผู้อำนวยการปราณีนำสว่าง โรงเรียนขออนุญาตนำเสนอการดำเนินกิจกรรม ตามโครงการโรงเรียนสร้างเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ และสุขภาวะ ประเด็นที่โรงเรียนดำเนินงาน คือกิจกรรมทางกาย ดังนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ที่หนึ่ง เพื่อพัฒนานโยบายสุขภาวะ ประเด็นกิจกรรมทางกาย และมีแผนการนำไปใช้ในโรงเรียนอย่างชัดเจน ดำเนินงานตามแผนครบถ้วน โดยจัดกิจกรรมการประชุมคณะทำงาน เพื่อชี้แจงโครงการและจัดทำแผน วัตถุประสงค์ที่สอง เพื่อจัดบริการสุขภาพขั้นพื้นฐาน ประเด็นกิจกรรมทางกาย ให้กับนักเรียนและบุคลากรของโรงเรียน ดำเนินงานตามแผนครบถ้วน โดยจัดกิจกรรมดังนี้ กระโดดเชือกเพื่อสุขภาพและฮูลาฮูปหรรษา โดยจัดกิจกรรมในช่วงเช้าวันพฤหัสบดี หลังเข้าแถวเคารพธงชาติ คาบชุมนุมวันอังคาร และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ในวันพฤหัสบดี บริเวณหน้าอาคารเรียนและสนามกีฬา วัตถุประสงค์ที่สาม เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ให้เอื้ออำนวยต่อการมีพฤติกรรมสุขภาวะ ประเด็นกิจกรรมทางกาย ดำเนินงานตามแผนครบถ้วน โดยจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรม Healthy Zone โรงเรียนมี Healthy Zone จัดบริบทสภาพแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ มีกิจกรรมการเล่นอิสระ และการออกกำลังกายตามความสนใจของนักเรียนและบุคลากร ในช่วงกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และกิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลอยลูกปัด กิจกรรมต่อเลโก้ กิจกรรมซูโดกุ กิจกรรมเครื่องร่อนหรรษา วัตถุประสงค์ที่ สี่ เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และสร้างเสริมความรู้ทัศนคติ และทักษะสุขภาพของนักเรียน ให้สามารถดูแลสุขภาพตนเองได้อย่างเหมาะสม เป็นแบบอย่างที่ดีของครอบครัว และชุมชน โดยจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรม นักเรียนแกนนำกิจกรรมทางกาย ดำเนินงานตามแผนครบถ้วน โดยนักเรียนแกนนำทำหน้าที่นำทำกิจกรรมช่วงเช้า หลังเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมคีตะมวยไทย จัดกิจกรรมในวันอังคาร กิจกรรมกระโดดเชือกและฮูลาฮูป จัดกิจกรรมในวันพฤหัสบดี กิจกรรมการบูรณาการในรายวิชาสุขศึกษา อยู่ระหว่างการดำเนินงาน โดยครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการสุขภาวะ และสามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ รูปกิจกรรมเด่นหรือประทับใจ บทเรียนเทคนิค หรือเคล็ดลับ การดำเนินงานดีๆที่อยากแชร์ ผู้บริหารให้ความสำคัญ ครูให้ความร่วมมือ ทำกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ ทำทั้งระบบ ทำทั้งโรงเรียน เวียนกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนได้ลงมือทำกิจกรรมอย่างหลากหลาย ปัญหาอุปสรรค หรือข้อกังวลใจในการดำเนินงานต่อ บางกิจกรรมอาจไม่เหมาะสมกับนักเรียนตัวเล็กๆ ต้องมีการปรับกิจกรรมให้เหมาะสม บางกิจกรรมต้องมีค่าใช้จ่าย เรื่องของวัสดุสิ้นเปลือง งบประมาณไม่เพียงพอ จึงต้องปรับมาเป็นกิจกรรมอื่นแทน เช่น เครื่องร่อนหรรษา ร้อยลูกปัด โรงเรียนบ้านขวาวโค้งขอขอบพระคุณค่ะ